สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับรบกวนช่วยกดติดตามหรือกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ ผู้ชมครับคือวัวเป็นพยาธิเม็ดเลือด
ครับ
อาการที่เรารู้ก็คือคุณหมอบอกมา
หมอ ครับ
อาการมันเป็นยังไงครับคุณอา
มันกินแบบกินแบบมุมมามเลยครับ
มุมมามเลย
ครับเหมือนกับผีปอบเข้าครับ
โอ้อย่างนั้นเลยเหรอครับ
ครับ
คือปกติวัวจะกินอย่างนี้นะครับเนาะเนี่ยค่อยๆแทะค่อยๆเล็มเนาะ
ครับ
แต่ถ้าเป็นพยาธิเม็ดเลือด
ครับ
ตอนนี้วัวก็เลยพยายามที่จะกินให้เต็มที่อ๋อพอรู้ว่าถ้ากลับคอกไปแล้วจะไม่ได้กินอ๋อเนี่ยผู้ชมครับถ้าเราฝึกวัวได้เราก็จะประหยัดต้นทุนเนาะ
หากินหากินเองครับ ครับ ครับ
แต่บางคนนี่วางจนล้นเลยที่คอกนะผู้ชมครับคือช่วงนี้เนี่ยมันมีที่กิน
ครับ ครับ
ก็ให้มันกิน
ให้มันกินไปครับ
ครับผมแต่ถ้าถึงช่วงที่เราสวัสดีครับผม ที่นี่ที่ไหนครับ
บ้านไซหมู่หกตำบลหนองไผ่ล้อมอำเภอสำโรงทาบจังหวัดสุรินทร์ครับ
คุณอาชื่ออะไรครับ
นายจำรัดไตรพรหมครับ
อ่ะโอเคครับเดี๋ยวเราไปไล่เรียงแนวคิดวิธีการเลี้ยงวัวไปชมกันครับ อันนี้คือวัวของคุณอาแล้วกันเนาะ
ครับ
มีทั้งหมดกี่ตัวครับ
สิบเจ็ดตัวครับชน
สิบเจ็ดตัว
ครับ
เป็นวัวสายพันธุ์อะไรบ้างครับ
ก็บามันผสมครับ
บรามันลูกผสม
ครับ
เลี้ยงมากี่ปีแล้วครับคุณอาคือเลี้ยงวัวมาเกือบยี่สิบกว่าปี
ครับ
ตอนนั้นเลี้ยงวัวราคาตัวละเท่าไหร่ครับ
ก็แม่ลูกก็ แม่ลูกก็สองหมื่นกว่าสองหมื่นกว่ากว่า
สองหมื่นกว่า
ครับ
แม่ลูกเนี่ย
ครับ
ที่ซื้อเริ่มต้นเลี้ยงเลยคือราคาสองหมื่นกว่า
ครับ
ราคาแม่ลูก
ครับสองเจ็ดสองแปด
ก็ อืมก็เฉลี่ยแล้วก็ตัวละหมื่นกว่าบาท
ครับ
ไม่แพงนะครับ
ก็ไม่แพงครับ
เมื่อกี่ปีที่แล้วครับ
ประมาณปีสี่สิบ สามสี่สิบหกสี่สิบเจ็ด
อ๋อเกือบยี่สิบปีโอ้ผู้ชมครับคือเริ่มต้นมาเนี่ยเราเลี้ยงวัวได้วัวราคาไม่แพงมาเลี้ยง
ครับยี่สิบกว่าปี ครับ
ตอนนี้ราคาวัวเป็นยังไงบ้างครับคุณอา
ก็วัวก็ ราคามันก็ไม่ ก็ไม่ขึ้นนะครับ
ไม่ขึ้น <laughs> แล้วมีผลอะไรกับเราไหมครับ
ก็ก็เลี้ยงไปอย่างนี้แหละครับ
ไม่เดือดร้อนด้วย
ก็ก็เดือดร้อนอยู่แต่ ก็ ทำยังไงก็
อ๋อก็คือราคามันอย่างนี้เนาะ
ครับ
เราจะไป แบบว่าเขาเรียกว่า ทุกข์ก็ไม่ได้เนาะเพราะว่าเราเลี้ยงมาอยู่แล้ว
ครับ ครับ
เราเริ่มต้นก็คือเราไม่ได้ซื้อวัวแพงๆมาเลี้ยง
ครับ
ถูกต้องไหมครับ
ครับ
ซื้อวัวราคาหมื่นสองหมื่นมาเลี้ยง
ครับ
ฉะนั้นตอนนี้ราคาเท่าไหร่ก็ไม่เป็นไร
ครับ
แล้วไม่มีต้นทุนด้วยใช่ไหมครับ
มันก็ก็เลี้ยงมานานแล้วครับต้นทุนมันก็ไม่มีแล้วครับเพราะว่า
อืม
ตั้งแต่ขายไปมันก็ คุ้มแล้วครับ
คืนทุนแล้ว
ครับ
คุณอาคิดว่าเลี้ยงวัวได้กำไรไหม
ก็ได้กำไรอยู่ครับ
ได้กำไร
เป็นบางปีบางปีก็หลักแสนได้ครับ
อ๋อครับผมแสดงว่าถ้าเกิดว่าเลี้ยงวัวนี่ถ้าเราเข้าใจธรรมชาติของตลาดเนาะ
ครับ
มันมีขึ้น
มีลงครับ
มีลง ตอนที่ได้ก็ได้จริงๆ
ครับ
ได้เงินเป็นแสนเลย
ครับ
แล้วตอนที่ถูกก็ไม่ขาย
ไม่ขายก็ตัวผู้ครับ
ถ้าเดือดร้อนจริงๆ อ๋อก็อาจจะได้ขาย
ครับ
ครับผมอันนี้คือวัวของคุณอาแล้วกันเนาะ
ครับ
เลี้ยงวัวบราห์มันลูกผสม
ครับ
อย่างเช่นแม่ตัวนี้นะครับเป็นแม่ในคอกเลยหรือเปล่า
คอกเลยครับคอกหมดเลยครับ
อ๋อเราไม่เคยซื้อเลย
ครับตั้งแต่ ซื้อมาตอนแรกก็สามแม่สี่แม่
จนทุกวันนี้มีเต็มคอกเลยอ๋อผู้ชมครับตัวนี้สวยเนาะ
ครับ ครับ
ตัวนี้ผสมอะไรมาครับนี่
เอส เค ห้าเก้าสี่ครับมารวยครับ
มารวย
ครับ
ที่นี่เน้นผสมตัวหรือผสมหลอดครับ
โหลดครับ
ผสมหลอดอย่างเดียวเลย
ครับ
ทำไมถึงผสมหลอดครับ
เพราะว่ามันจะ ความเจริญเติบโตมันต่างกันนะ
อ๋อ ความเจริญเติบโตมันต่างกันมี
ครับนี่ตัวนี้สมสมตัวจริง
อ๋อสายมือนี้คุณผู้ชมครับตัวนี้ผสมตัวจริง
ครับ
กี่เดือนแล้วตัวนี้ครับ
ปีกว่าแล้วครับ
ปีกว่า ก็ยังไม่โตนะ
ครับไม่ตก
ไอตัวเล็กนี่แหละครับเท่าไหร่
ไหน
ตัวแดงเนี่ย
ตัวแดงนี่ก็เพิ่งสามเดือนกว่าๆครับ
สามเดือน
ครับ
จะใหญ่กว่าพี่แล้วเนาะโอ้แตกต่างกันชัดเจนเลย
ครับ
ถ้าตัวนี้นะครับเมื่อก่อนนะเมื่อปีที่แล้วนี่ราคาประมาณเท่าไหร่ครับถ้าตัวขนาดนี้
ครับ ผมก็ไม่เคยขายเขาขอซื้อผมก็ถ้าถูกถูกใจผมก็ขายครับ
อ่าถ้าถ้าตีเป็นเงินราคาประมาณเท่าไหร่ครับ
ก็สองหมื่นสามหมื่นครับ
สองหมื่นสามหมื่น
ครับ
เมื่อปีที่แล้วเนาะถ้าปีนี้ล่ะครับ
<laughs> ปีนี้ก็ไม่รู้ครับ
<laughs> ไม่รู้เหมือนกันใช่ไหมอ๋อ
มีแต่เขาขอซื้อก็ขายครับ
ครับผมเนี่ยผู้ชมครับคือเมื่อปี ที่แล้วนี่ขนาดนี้ราคาสามหมื่นได้เลยนะมันสวยเนาะ ในความสวยในสายตาของเรานี่วัวที่สวยมีลักษณะหน้าตายังไงบ้างครับ
มันก็มีกระดูกโครงสร้างครับที่มันก็มันจะมีสีแดงออกแดงครับ
ก็ อ๋อเราเน้นสีแดงอันนี้เกิดจากแม่ตัวไหนครับ
ครับ แม่ตัวนี้ครับ
อืมแสดงว่าแม่ตัวนี้ให้ลูกไม่ขี้เหร่เลยเนาะ
ครับ
ให้ลูกสวยนะผู้ชมครับ ผู้ชมครับคือวัวเป็นพยาธิเม็ดเลือด
ครับ
อาการที่เรารู้ก็คือคุณหมอบอกมา
หมอ ครับ
อาการมันเป็นยังไงครับคุณนา
มันกินแบบกินแบบมุมมามเลยครับ
มุมมามเลย
ครับเหมือนกับปีปอบเข้าครับ
โอ้อย่างนั้นเลยเหรอครับ
ครับ
คือปกติวัวจะกินอย่างนี้นะครับเนาะเนี่ยค่อยๆแทะค่อยๆเล็มเนาะ
ครับ
แต่ถ้าเป็นพยาธิเม็ดเลือด
ครับ
มันจะกินยังไงครับคุณนา
มันจะกินแบบ กินแบบกิน
แบบผีปอบเลย
มุมมามแบบปีปอบเข้าเลยครับ
แบบคนแบบว่าหิวกระหายอย่างแรงใช่ไหม
ครับครับ
อย่างนั้นเลยเหรอ
แต่กลืนไม่ได้ครับ
เอ้าทำไมถึงว่ากลืนไม่ได้ครับ
เพราะว่ามันไอ้มันกินแบบกินเข้ากินเข้ากินเข้าแล้วก็มันมันไม่มันไม่กลืนครับ
อ๋อ
แต่มันไม่อ้วนครับตัวนี้
ครับผมมีตัวที่เป็นก็คือตัวสีขาวตัวนั้นเนาะ
เล่ ตัวเล่ครับ
อ่าเดี๋ยวไปชมนะผู้ชมครับผู้ชมครับไอตัวชาเล่ตัวนี้เนาะ
ครับ
ที่คุณอาเขาบอกว่ามันกินแบบผีปอบเลย
ครับ
กินมูมามเลย
ครับ หมอมามาหมอไม่หมอก็ไม่เชื่อ
หมอไม่เชื่อว่า มัน
เป็นเปียเป็นพยานไม่เลือดครับ
อ๋อทำไมเหรอครับ
เพราะว่ามัน กินแบบ ยังไง <laughs> ครับต้อง
อ๋อกินแบบ กินขี้เหร่เนาะอ๋อกินแบบไม่ใช่กินอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ครับ ครับ ไม่ใช่กินอย่างนี้ครับ
อ๋อตอนนี้เราฉีดยาถ่ายพยาธิเม็ดเลือดเรียบร้อยแล้ว
ครับทุกตัว
ทุกตัวเลย
ครับ
เป็นโรคติดต่อได้ไหมครับพวกนี้
ก็น่าจะได้เพราะว่าผมต้องล้างคอกเลยครับผมฉีดล้างคอกเลย
โอ้ ฉีดล้างคอกเลย
ครับ
ครับผม มีตัวไหนที่ตายบ้างไหมครับ
มีลูกของตัวนี้ครับ
อ๋อลูกของตัวนี้เนี่ยผู้ชมครับลูกของตัวนี้เป็นพยาธิเม็ดเลือดตายนะครับกี่วันถึงตายครับคุณอา
ครับ มันคลอดมาได้สามวันสี่วัน ตายแล้วก็แม่มันเป็นเลยครับ
อ๋อ โอ้ผู้ชมครับอันตรายเหมือนกันเนาะ
ครับ
เนี่ยผู้ชมครับฉะนั้น
ผมว่าเราจะไม่รอด
อ๋อคิดว่าไม่รอดเหมือนกัน
ครับหมอเห็นว่าไม่รอดครับ พอฉีดซาไปหมอมาสองรอบครับวันนั้น
อ๋อ หมอมาสองรอบอืมตอนนี้รอดเรียบร้อยแล้ว
ครับ
เนี่ยผู้ชมครับเดินอยู่นี่ <laughs> ผู้ชมครับอาการก็คือกินแบบว่ามุมมามเลยอืม
ครับ นี่ก็ไม่ค่อยฟื้นเพิ่งฟื้นนะครับ
เพิ่งฟื้นเหรอครับอืมแสดงว่าลูกเขาเพิ่งตาย
ครับ ตายคลอดได้สามวันครับตอนแรกมาสองเดือนแล้วครับ
อ๋อ ครับผมตอนนี้หายได้สองเดือนแล้ว
ครับ
อาการดีขึ้นแล้ว ตอนที่มันกินมุมมามเนี่ยมันอ้วนไหมครับ
ไม่อ้วนผอมนะครับ
ผอมเลย
ครับ
กินเท่าไหร่ก็ไม่อ้วน
ไม่อ้วน
อ๋อ
ดื่มน้ำก็คือดื่มไม่ได้
อย่างนั้นด้วย
ครับ
กินน้ำกินไม่ได้
ไม่ได้
คือเราเอาน้ำเทใส่ครุก็มัน
ไม่กิน
มันไปกินแต่กินไม่ได้
กินไม่ได้
อ๋อ ทำไมถึงกินไม่ได้เนาะแปลกเหมือนกันเนาะ
ครับ
ผู้ชมครับ
ผมเกิดมาก็ไม่เคยเห็น
เกิดมาก็ไม่เคยเห็น
ครับ
ครั้งแรกในชีวิตเลยอ๋อโชคดีเนาะที่เราสังเกตวัวเนาะ
ครับ ครับ
คือถ้าคนเลี้ยงไม่สังเกตผมว่าตายแล้วแหละแต่คุณอาทำไมถึงสังเกตขนาดนั้นครับ
ครับ ก็โทรไปหาหมอหมอก็มาเลยครับบอกว่ามาดูวัวหน่อย
อ่า
แต่ให้ผมฉีดไอ้ ยาแก้แพ้ไว้ครับ
ครับผม
ครับ ฉีดยาแก้แพ้ตอนนี้หมอหมอก็มาทีหลังครับ
อืม
มาถึงหมอก็ฉีดยา
ถ่ายยาเม็ดเลือดให้
หมอคนหนึ่งไม่มีต้องเอาต้องเอายาหมอคนคนอีกคนหนึ่งครับ
อ๋อก็คือหมอคนแรกมาไม่มียาถ่ายพยาธิเม็ดเลือด
ไม่มี ครับ
คนที่สองมีก็เลยมาฉีด
ครับ ครับ
พอฉีดไปกี่วันถึงมีอาการดีขึ้นครับ
ก็มันชั่วโมงกว่าๆมันก็ดีขึ้นเลย
ดีขึ้นเลย
ครับ
อ๋อ
กินน้ำกินนี่ทำธรรมดาเลยครับ
กินน้ำกินอะไรได้ปกติ
ครับ
ครับวัวที่นี่ให้กินอะไรบ้างครับคุณอา
กินอย่างนี้แล้วกินฟางตอนเย็นก็ครึ่งก้อนครับ
ตอนเย็นครึ่งก้อน
ครับ
ทั้งคอกเนี่ยนะ
ครับ
ทำไมน้อยจริงเลยครับ
ก็ประหยัดหยัดไว้ครับ
อ๋อประหยัดประหยัดไว้
ช่วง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 ถ้าหมดแล้วหายากครับพอเยอะวัวเยอะครับ
อ๋อก็คือตอนนี้เราให้กินเนี่ยเต็มที่เลย
ครับ
มันจะกลับตรงไหนก็รอ
แต่แล้วมันอยากกลับครับ
แล้วแต่มันอยากกลับคือเราจะไม่ไล่มันเข้าคอก
ไม่ไล่ครับ
ให้มันกินได้เต็มที่ไปเลย
ครับ
ประหยัดต้นทุน
ครับ
ไปถึงทำไมต้องให้กินฟางครึ่งก้อนครับ
เพราะว่า กลัวมันจะไม่ ในอาหารในท้องมันจะไม่พอครับตอนเย็นๆ
อ๋อก็
เผื่อเผื่อตัวที่มีลูกอย่างตัวอย่าง
ครับผมก็คือประมาณว่าเผื่อได้เคี้ยวในคอกอ๋อถึงไม่ได้กินอิ่มก็พอได้เคี้ยว
ครับ พอพอได้เคี้ยวครับ
อ๋อแต่ว่าไม่ได้ให้กินเยอะ
ครับ
บางคนเขาให้ อะฟางเยอะนะ
ครับ
คือวัวไปปุ๊บมันมันไม่กินในทุ่งนาเลย
ครับ
ไปบ่ายมันวิ่งกลับคอกเลยอ๋อแต่ที่นี่ไม่ได้ทำอย่างนั้น
ครับ ไม่ครับ
อ๋อครับผมฉะนั้นถ้าใครที่เลี้ยงวัวเนาะ
ครับ
อย่าเพิ่งวางฟางไว้ที่คอกเนาะ
ครับ ตอนแรกมันบ่ายสามมันก็กลับแล้ว
คือเมื่อก่อนวัวบ่ายสามกลับคอกเลยเพราะว่าเรามีฟางให้กิน
ครับ ครับ
ตอนนี้เป็นไงบ้างครับ
ก็
ไม่ให้แล้ว
ไม่ให้มันถึงเย็นนะครับมันก็กินถึงเย็นครับถึงค่ำครับ
อ๋อครับผม ก็คือเราไม่ได้เอาฟางไว้ที่คอกแล้ว
ครับ
มันก็เลยไปไม่ได้กิน
ครับ
มันก็เลยเหมือนว่าเอ้ยต่อไปกูไม่กลับเลยแล้ว <laughs> เพราะว่ากลับปุ๊บไม่ได้กิน
ครับ
อ๋อดัดนิสัยวัวเลย
ครับ
ตอนนี้วัวก็เลยพยายามที่จะกินให้เต็มที่อ๋อพอรู้ว่าถ้ากลับคอกไปแล้วจะไม่ได้กินอ๋อเนี่ยผู้ชมครับถ้าเราฝึกวัวได้เราก็จะประหยัดต้นทุนเนาะ
หากินหากินเองครับ ครับ ครับ
แต่บางคนนี่วางจนล้นเลย
ครับ
ที่คอกนะผู้ชมครับคือช่วงนี้เนี่ยมันมีที่กิน
ครับ
ก็ให้มันกิน
ให้มันกินไปครับ
ครับผมแต่ถ้าถึงช่วงที่เราต้องลงทุนก็ให้มันกินที่เรากักตุนไว้เนาะ
ครับครับ
อ่าโอเคครับ คือเริ่มต้นที่นี่นะผู้ชมครับคือวัว ไทยบ้านแบบนี้เนาะ
ครับ
ใช้การพัฒนากี่รุ่นครับถึงได้วัวเป็นวัวลักษณะอย่างนี้ครับ
ก็ตัวนี้ก็ผสมแค่รุ่นเดียวมันเป็นเลยครับแม่ตัวนี้
อ๋อ
แม่แม่ของตัวตัวตัวแดงนี่
ใช้ใช้คำว่ารุ่นหลานเนาะ
ครับ
ได้เป็นวัวบราห์มันสวยๆเลยเนาะเนี่ยผู้ชมครับก็คือแม่ไทยบ้านตัวนี้สีขาวเนาะ
ครับ ครับ
ผสมมาก็จะเป็นแม่แดงตัวนั้น
ครับ
ไอ้ตัวเล็กๆคือหลาน
ครับ
อ๋อใช้เวลาไม่นาน
ครับถ้าแม่แต่ว่า
คือ
ถ้าว่าแม่แม่ตัวดีๆหน่อยหนังหนาๆหน่อยมันก็ออกลูกพอผสมไปเป็นเป็นจะเป็นบางตัวครับ
ครับผมทำไมถึงว่าอย่างนั้นครับ
เพราะว่าแม่แม่แม่ตัวตัวแม่มันหนังหนาแล้วครับ
อ๋อ
ผสมไปมันบางตัวมันให้ก็ลูกสวยครับ
ครับผมหนังหนานี่ดีกับวัวไหมครับ
ดีครับ
ยังไงบ้างครับนะ
มันไม่ผอมครับไม่ค่อยผอมถึงถึงจะถึงจะไม่มีค่อยมีอาหารให้กินแต่มันจะไม่ค่อยผอมครับ
อ๋อ วัวหนังหนาน่ะ
ครับ
อันนี้คือข้อดีของมันเลย
ครับ
อ๋อเยี่ยมเลยผู้ชมครับมีตัวไหนที่หนังหนาไหมครับ
นี่นี่หนาอยู่ครับ
ไอ้ตัวนี้หนังหนาเนาะเออมันดูมีน้ำมีเนื้อเนาะ
ครับ ครับ
เนี่ยผู้ชมครับท่านดูหนังวัวตัวนี้นะครับหนังหนา เนาะมันก็ดูอ้วนเนาะ แต่ถ้าไอ้หนังบางมันก็ดูผอมเนาะเออใช่เนาะผมเพิ่งสังเกตเหมือนกันนะครับ
นี่ตัวนี้ก็นั่งบางครับ
ตัวนี้ก็หนังบางเห็นกระดูกเลยเนาะเนี่ยผู้ชมครับ
ครับ
แต่ว่าแม่วัวตัวนั้น
หนังหนา
หนังหนาเนี่ยผู้ชมครับอ๋อผมเพิ่งเห็นภาพเปรียบเทียบวันนี้นะผู้ชมครับ อ่าตัวนี้หนังหนานะผู้ชมครับนี่
ย่อย่อย่อ
หนังหนา คุณอาได้ปลูกหญ้าปลูกอะไรไหมครับ
ปลูกครับ สองไร่ประมาณสองไร่ได้
ปลูกหญ้าอะไรครับ
ครับ เนเปียครับ
หญ้าเนเปียอ๋อ เนี่ยผู้ชมครับ ปลูกหญ้าเนเปีย ทำไมถึงปลูกหญ้าเนเปียครับ
เพราะว่ามันกิน อิ่มเร็วครับ
อ๋ออิ่มเร็ว
ครับ
คืออยู่ท้อง
ครับอยู่ท้อง
ถ้าเป็นแพงโกล่าล่ะครับ
แพงโกลาไม่ไม่ปลูกไม่บ้านไม่ให้ปลูกเลยครับแพงโกลา
ทำไมครับ
เพราะว่ามัน มันไม่เยอะครับกินกินไม่อิ่ม
อ๋อคือถ้าพื้นที่เราน้อย
ครับ
ให้ปลูกหญ้าเนเปีย
ผมว่านะ
ผมว่าเนาะ
ครับ
คือมันเห็นกับตาจริงๆอะเนาะว่ากินหญ้าเนเปียเนี่ยอยู่ท้อง
ครับครับ ครับ
ถ้าแพงโกล่านี่ มันมันน้อยเนาะ
มันน้อยครับ
ปริมาณน้อยนะครับอืม
แล้วมันโตช้าด้วย
มันโตช้าด้วยครับผม แต่วัวนี้ไม่ดุนะนาฉีดหญ้าด้วยตัวของตัวเองเลย
ครับ
ทำไมถึงกล้าทำครับ
ก็ทำคลอดด้วย
ทำคลอดด้วย
ครับ
โอ้แสดงว่าจบกับตัวเราเลย
ครับเพราะว่าประสบการณ์เคยมีแม่ออกมาตายลูกตายก็กล้าเลยตอนนี้
อ๋อ คือเราโมแต่รอหมอ
ครับ
เมื่อก่อนเราไม่เป็น
ครับ
แล้วก็วัวของเราตายแม่ลูกเลย
ตายลูกก็ลูกตายครับ
ลูกตาย
อันนี้ก็กล้าเลยคนเดียว
เรากล้าลุยเลย
ลุยเลย ครับ
ยังไงก็มือเราใช่ไหมอ๋อประสบการณ์ครั้งนั้นสอนให้เราสามารถที่จะทำคลอดได้
ครับ ครับ
กลัวไหมครับ
ไม่กลัวครับ
เวลาวัวใกล้จะคลอดนี่เคยมีผิดท่าไหม
ก็ผิดประจำครับ
ช่วยยังไงครับทั้งนั้น
ก็ ถ้าผิดก็ จับไป เอาถ้าหัวออกไม่ได้ก็เอาขาออกก่อนครับ
อ๋อ
เอาขาออกก็บอกไม่ได้ก็จับยัดขาเข้าแล้วก็เอาหัวออกก่อนให้ได้ครับ
โอ้อย่างนั้นเลย
ครับ
แต่ตอนที่ตายนี่เป็นยังไงครับตอนนั้นที่ตาย
ก็ไม่รู้มันสลักนำคำ
อ๋อมันสลักน้ำคร่ำก็คือมันจะออกแล้วแต่มันไม่ได้ออก
เวลาน้ำคำแตกออกแตกแล้ววัวก็ประมาณสองชั่วโมงสามชั่วโมงต้องออกครับ
ต้องเอาออกให้ได้
ครับ เพราะว่ามันเดี๋ยวมันจะสำลักน้ำคำครับ
อ๋อ อันนี้คือประสบการณ์สอนเลยโอ้เยี่ยมเลยผู้ชมครับแล้วทำไมถึงได้ฉีดยาให้วัวตัวเองครับ
ครับครับ ก็ต้นทุนต่ำครับ
ต้นทุนต่ำ
ครับ
ทำไมถึงใช้คำพูดนี้ครับ
ก็พอซื้อยามาก็ราคา สองสามขวดมันก็ไม่ถึงพันครับ
ครับผม
แล้วก็มาฉีดเอง
ฉีดได้ทุกตัวเลย
ทุกตัวเลยครับทั้งคอก
อ๋อแสดงว่าวัวของเรารักษาดีเลยดูแลดีเลยเนาะฉีดเองอะไรเองทุกอย่างเลยครับผมหลักๆเลี้ยงวัวต้องฉีดยาอะไรบ้างครับ
ครับ ผมก็ถ่ายพยาธิกับบำรุงครับ
แค่นั้น
ครับ
คุณอาครับคุณอาภูมิใจกับ การเลี้ยงวัวไหม
ภูมิใจครับ
ยังไงบ้างครับ
ภูมิใจเพราะว่าเราได้ดูทุกๆตัวทุกวัน
อืม
ครับตื่นเช้ามาเราก็ตื่นมาก็ออกออกเลยครับออกคอก
วัวออกคนก็ออกด้วย
ครับออกคอกเลยครับ
<laughs> ครับผม
เวลาวัวไม่สบายก็ดูอาการ
อื
อยู่ในคอก
ม
ถ้าตอนไหนไม่สบายก็ขังคอกไว้ก่อนนะ
คือถ้าเกิดว่าวัวไม่สบายนี่ถ้าคนเลี้ยงเนี่ยจะเห็นชัดเจนเลยเหรอ
ครับ
อาการวัวจะ
มันจะน้ำมูกน้ำลายอะไร ออกเลยครับ
คือจากวัวดีๆก็จะ
ไม่เหมือนเดิม
ไม่เหมือนเดิม
ครับ
อ๋อคือถ้าเราเลี้ยงเราสังเกตเราจะเห็นทันทีเลยอ๋อโอเคครับผู้ชมครับ
ครับ
สุดท้ายนี้นะครับอยากให้คุณอาฝากข้อคิดดีๆถึงคนที่อยากจะเลี้ยงวัวเหมือนกับเราต้องทำไงบ้างครับ
ครับถ้าใจไม่ชอบเลี้ยงไม่ได้ครับวัว <laughs> ต้องใจรักครับ
อ๋อ ต้องใจรักเลยใช่ไหมครับ ประมาณนี้ใช่ไหมครับอ่า
ครับ